สรุปผลมวยโลก รายการ Golden Boy Boxing คู่เอก 138 ปอนด์กำหนด 12 ยก ไรอั้น การ์เซีย ขึ้นชกกับเอ็มมานูเอล ทาโก้ ซึ่งผลการชกปรากฏว่าไรอั้น การ์เซีย เอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ 119-108 119-108 และ 118-109 โดยสรุปรายละเอียดการชกมีดังนี้ เริ่มเกมในยกแรก ทาโก้ใช้แผนถอยและก็รับอยู่วงนอก ขึ้นยกที่ 2 ทาโก้ก็มาพลาดท่าโดนไรอั้น การ์เซีย งัดร่วงลงไปจนได้ และหลังจากนั้นเกมการชกของทางทาโก้นั้น ก็ใช้แผนหนีแล้วก็ถอยเอาตัวรอดอย่างเดียว ไม่ก็กอดยื้อเอาไว้ ชนิดที่น่าจะพูดได้เลยว่ามาเพื่อเอาตัวรอด ไม่ได้มาเพื่อเอาชัยชนะ แม้จะโดนแฟนมวยในสนามโห่ไล่ แต่ทางทาโก้นั้นก็ยังไม่สนใจเสียงแฟนๆที่โห่ เขายังเน้นถอยหนีและกอดยื้อเป็นหลัก พอทางไรอั้น การ์เซียไล่จนจนมุม ก็มุดกอดมุดรวบ จนแฟนมวยในสนามก็ถึงกับส่ายหัวเลยทีเดียว และหลังจากนั้นจนครบกำหนด 12 ยก ส่งผลให้ทางไรอั้น การ์เซียทำสถิติชกจนครบกำหนด 12 ยกได้เป็นครั้งแรก และสรุปผลการชกอุ่นหมัดของไรอั้น การ์เซีย สามารถเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ 119-108 119-108 และ 118-109 นั่นเอง